เมื่อกี้หลังจากเรา ทดสอบ การวาดไปแล้วทีนี้เราจะมาทดสอบการตัดจริงนะครับ ข้อความที่เราใช้นะครับก็คือผ่านทดสอบแล้วจากโปรแกรม ArtCut ของเรา เราก็จะไปดูว่าเครื่อง LIDA ตั้งตอนนี้เราตั้งแรงกดอยู่ที่150 กรัมนะครับความเร็ว2 เซนต่อวิ นะครับใช้สติ๊กเกอร์ ตัวทดสอบ เราจะมาสั่งตัดกันเลยครับ หลังจากสั่งไปแล้วนะครับ เครื่อง กำลังทำงาน อันนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะดูชิ้นงานได้อย่างไร เดี๋ยวเราลองใช้แป้งลูบครับ ในกรณีที่เป็นสติ๊กเกอร์สีนะครับเราสามารถใช้แป้งฝุ่นที่เราใช้โรยตัวนะครับ ลูบ เพื่อดูชิ้นงานว่า เส้นสายงานของเราเป็นยังไงเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ นะครับ ผ่านทดสอบเรียบร้อย เพราะว่าเรายังไม่ได้ลอก ถ้าลอกแล้วมือไม่ว่างมัน ถ่ายไม่ได้นะครับ ก็คือให้ดูเบื้องต้นก่อนว่าเรา ใช้แป้งลูบแล้วตัวอักษรขึ้นอันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับสำหรับงาน